สวัสดีครับ พบกับผมคำนบคาวหวานชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนู ต้มยำไข่เจียวกุ้งสับน้ำข้นนะครับ เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับทำเองได้ง่ายๆทำกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคครับ น้ำเราก็ใกล้เดือดแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก แล้วก็รากผักชีนะครับ ลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเราไปทำส่วนของไข่กันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของกุ้งนะครับ ผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปตีกับไข่นะครับ เวลาเราเจียวออกมาแล้วเราจะเอาไปใส่ในต้มยำนะครับ มันก็จะ กัดออกมามันจะกรุบๆจะอร่อยมากเลยนะครับ ในส่วนของไข่นะครับ ผมจะใช้ไข่ไก่เบอร์2นะครับ5ลูกนะครับ จากนั้นเราไปปรุงรสกันเลยครับ ผมจะใส่แค่ซอสภูเขาทองอย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องการเข้มข้นมากนะครับ เดี๋ยวไข่เขาจะไปดูดเอาน้ำต้มยำก็รสชาติก็จะพอดีเลยนะครับ กุ้งใส่ลงไปเลยครับ ตีรวมไปกับไข่เลยนะครับ จากนั้นเรามาตั้งกระทะรอน้ำมันให้ร้อนนะครับ น้ำมันร้อนแล้ว จากนั้นก็ทำการเจียวได้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงเนาะ จากนั้นเรามากลับไข่กันเลยนะครับ กลับครับ นี่ครับ สีสวย สีสันสวยงามมากเลยครับ น่าทานมากนะครับ กลิ่นหอมมากครับ เพื่อนๆ น่าจะสุกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะพักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ พักไข่เจียวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของ น้ำต้มยำครับ เอาละครับน้ำต้มยำเราก็เดือดแล้วนะครับ จากนั้นเราไปปรุงรสกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย ผมจะใส่พริกเผาไป1ช้อนโต๊ะนะครับ เข้มข้น จากนั้นผมจะใส่ไปในส่วนของน้ำมันพริกเผานะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับเพื่อความเข้มข้นสีจะได้สวยครับ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสปลายช้อนก็พอนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ2กระบวยเล็กๆเนาะจากนั้นเราจะมาใส่นมกันเลยนะครับผมจะใส่ไป4กระบวยนะครับ ใครจะใช้กะทิแทนก็ได้นะครับ สีสันสวยงามครับเข้มข้นมากเลยนะครับจากนั้นก็ตามด้วยผักชีเลยนะครับ หอมหอมมากเลยครับ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่เจียวไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดเตาครับ ใส่น้ำมะนาวทีหลังเลยนะครับ ถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย น้ำต้มยำก็จะขมได้นะครับ จากนั้นผมจะชิมดูสักนิดนึงนะครับ เข้มข้นครับอร่อยกำลังดีเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับต้มยำไข่เจียวกุ้งสับน้ำข้นนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ